ล่าสุดนี้ครับทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งก็มีทั้งหมด 12 สาขาคือ 12 district ด้วยกันที่ district ที่แอตแลนตาครับที่จอร์เจียได้มีการเปิดเผยรายงานนะครับผลการติดตามนะครับ GDP ที่เขาเรียกกันว่า Atlanta Fed's GDP Now ก็เป็นมาตรวัดนะครับการเติบโตเศรษฐกิจของเฟดที่เอามาใช้กันกว้างขวางที่สุดเลยนะครับบ่งชี้บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีแนวโน้มที่จะมุ่งไปสู่การเติบโตติดลบนั่นก็คือ recession นะครับในช่วงไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันเพราะว่าไตรมาสแรกครับซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอยเชิงเทคนิคทันทีเพราะว่าถ้า 2 ไตรมาสนะครับก็มีความหมายว่าเป็น technical recession นะครับก็เป็นไปตามจำกัดคำจำกัดความ definition ที่มีกันอยู่กันด้วยนะครับรายงานฉบับนี้ Atlanta Fed's GDP Now นะครับบอกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสที่ 2 ปีนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแค่ 0.9% แค่นั้นลดลงจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่ 1.3% ตัวเลขนี้ยังถือได้ว่าลดลงจากการเติบโตของไตรมาสแรกที่อยู่ที่ 1.5% อีกด้วย ทีนี้การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นหน่วยวัดการใช้จ่ายผู้บริโภคซึ่งถือได้ว่าเป็นสัดส่วนเยอะนะครับ 70% ของ GDP ลดลงนะครับเหลือ 3.7% นะครับจากประมาณการก่อนหน้านี้ที่ 4.4% นอกจากนี้การลงทุนกันบ้าง investment นะครับมวลรวมภายในประเทศของเอกชนเนี่ยนะครับที่แท้จริงในเวลานี้คาดการณ์ว่าลดลงไปเนี่ยนะครับ 8.5% จากการคาดการณ์ก่อนหน้าที่มีการประเมินว่าจะลดลงแค่ 8.3% นะครับขณะที่การปรับตัวเลขภาพรวมการค้านะครับจะช่วยให้ผลการประเมินโดยรวมเนี่ยกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยครับการขาดดุลการค้าสหรัฐกับพันธมิตรทั่วโลกเนี่ยจากเดิมนะครับก็จะมีการลดลงไปเหลือเพียงแค่ 87,100 ล้านดอลลาร์ในเดือนเมษายนซึ่งถือได้ว่ายังเป็นตัวเลขขาดดุลที่สูงมากนะครับถ้าเทียบกับมาตรฐานในอดีตแต่ก็ลดลงมากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์นะครับจากสถิติในเดือนมีนาคมนะครับด้านการจับจ่ายทางด้านอินเทอร์เน็ตคาดการณ์ว่าการค้าจะปรับตัวติดลบเนี่ยนะครับ 0.13% นะครับของสัดส่วน GDP ในไตรมาสที่ 2 จากที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่ลบ 0.25% ทีนี้เมื่อพูดถึงภาวะการถดถอยนะครับกลายเป็น recession เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่มีการพูดคุยถึงกันค่อนข้างเยอะเลยท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งทะยานอยู่ในเวลานี้ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อแนวโน้มผลกำไรของบริษัทแต่กระนั้นครับบรรดานักลงทุนหลายรายเลยในตลาด Wall Street นะครับยังมีความคาดหวังนะครับการผสมผสานของความยืดหยุ่นในการใช้จ่ายของผู้บริโภคกับการเติบโตของตัวการจ้างงานนี่แหละครับที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยทางด้านของเจฟนะครับบรูเซลัสซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ที่ปรึกษาของบริษัท RSM นะครับบอกว่าประเด็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่พูดกันถึงในเวลานี้ส่วนใหญ่นะครับยังเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดในปีนี้หรอก มันน่าที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ามากกว่าปีนี้คือ 2023 ตามความคิดเห็นนะครับของโจเซฟ บรูซลัสเศรษฐกิจสหรัฐจะยังคงเติบโตช้าและใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับกว่าที่จะกลับมาเติบโตนะครับอีกครั้งหนึ่งกันด้วย แม้ว่าแนวความคิดเรื่อง GDP ติดลบกัน2ไตรมาสจะถูกมองว่าเป็นภาวะถดถอยนะครับแต่หลายคนบอกว่ามันไม่เป็นจริงเสมอไปสำนักวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติเป็นผู้ที่ชี้ขาดอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศนั้นน่ะจะเป็นภาวะถดถอยหรือไม่สำนักงานเศรษฐกิจนะครับวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติเขาบอกว่าหลักการมักจะเป็นความจริงก็คือถ้าเกิดว่าเติบโตถดถอย2ไตรมาสติดต่อกันเป็น technical recession จะนำไปสู่ recession แต่เขาบอกว่าแบบนี้ไม่จริงเสมอไป ยกตัวอย่างครับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี 2020 มีการเติบโตติดลบเพียงแค่1ใน4แค่นั้นเองในทางกลับกันครับสำนักวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติได้ให้คำจำกัดความคำว่า recession ว่าเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญซึ่งกระจายไปทั่วเศรษฐกิจและกินเวลานานกว่า 2-3 เดือนเขาว่ามาแบบนี้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วไปนะครับโดยที่มีการระบุขั้นตอนของเราคือสำนักงานสถิติประกอบด้วยการเติบโตของ GDP แท้จริงที่ลดลง2ไตรมาสหรือมากกว่าติดต่อกันแต่คือไม่ใช่ทั้งหมดโดยมีเหตุผลนะครับหลายประการครับประการแรกคือเราไม่ได้มีการระบุนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้วย GDP จริงแต่เพียงอย่างเดียวแต่พิจารณาจาก indicator ต่างๆกันตัวชี้วัดที่หลากหลายส่วนประกอบที่2ครับคือพิจารณาความลึกของเศรษฐกิจของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันลดลงอันนี้เป็นแถลงการนะครับของสำนักเศรษฐกิจแห่งชาติที่กำลังจะพูดว่านิยามของ technical recession มันไม่ใช่ recession เสมอไป อย่างไรก็ตามครับไม่เคยมีช่วงไหนเลยนะครับที่มีการเติบโตติดลบอย่างต่อเนื่องกันแล้วมิได้นำไปสู่ recession อันนี้ข้อมูลนะครับทางสื่อเขาบอกมาบอกว่าเก็บข้อมูลย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ปี 1947 ครั้งใดก็ตามที่มี technical recession นะครับเติบโตน้อยลงเนี่ยนะครับ2ไตรมาสติดต่อกันที่สุดก็จะนำไปสู่ recession ในที่สุดอันนี้อิงจากสถิติในปี 1947 สาเหตุสำคัญประการหนึ่งของเรื่องของความกลัวเงินเฟ้อคือธนาคารกลางสหรัฐนี้เนี่ยในเวลานี้พยายามที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะครับโดยเจอโรม พาวเวลก็ได้มีการประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่า เห็นโอกาสในการที่จะปรับนะครับดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อแต่จะทำให้เศรษฐกิจทั้งหมดนั้นลงแบบ soft landing นะครับถึงแม้ว่าจะต้องใช้มาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดก็ตามแต่ เจอโรม พาวเวลบอกว่าการรับมือสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่มิได้อยู่ในวิสัยทัศน์นะครับวิสัยที่เฟดนะครับที่จะเข้าไปควบคุมได้ทั้งหมดแต่กระนั้นสิ่งที่เฟดทำได้คือการใช้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยเข้าไปจัดการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และเป้าหมายตามที่ต้องการขณะนี้เฟดเองกำลังดำเนินการสิ่งเหล่านี้อยู่ด้วย นอกจากนี้นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับของเมื่อวานนี้คือ7 มิถุนายนเจเน็ต เยลเลนครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐชี้แจงต่อหน้าวุฒิสมาชิกสหรัฐบอกว่าการปรับลดอัตราเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอันดับที่1คือ top priority ของสิ่งที่รัฐบาลต้องทำในเวลานี้ ขณะเดียวกันครับสถานการณ์เงินเฟ้อของ US เองยังมีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้นเมื่อสภาวะตลาดงานที่ร้อนแรงผลักดันให้การขึ้นแรงงานของบรรดาลูกจ้างชาวอเมริกันปรับตัวเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดนับตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษที่ 80 อันเป็นผลจากการที่นายจ้างเนี่ยยอมปรับขึ้นเงินเดือนเพื่อสร้างแรงจูงใจครับและดึงดูดแรงงานซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะออกจากระบบไปก่อนกลับเข้ามาสู่ระบบแรงงานกันด้วยยังไงก็ตามครับค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันกลับไปส่งผลนะครับต่อเรื่องการบริโภคเพราะว่าเมื่อเวทสูงขึ้นนะครับราคาสินค้าก็ปรับตัวสูงขึ้นกันด้วยแล้วก็กลายเป็นเงินเฟ้อยิ่งไปกว่านั้นนักวิเคราะห์บางส่วนนะครับยังหวั่นเกรงว่าการขึ้นค่าแรงในเวลานี้ทำให้สถานการณ์เงินเฟ้อล่าสุดที่พุ่งแต่ระดับ 8.3% น่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อวานได้คุยดร.พิพัฒน์นะครับถามว่าดร.แล้วที่สุดแล้วเงินเฟ้อตอนนี้ มันไต่ระดับลงมาแล้วหรือยังจาก 8.5 ลง 8.3 แกบอกว่าอาจจะไม่ใช่มันอาจจะป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณบนยอดหรืออาจจะดีดตัวขึ้นไปอีกอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะฮะ ทีนี้รายงานที่ได้มาก็ต้องบอกว่าจากการที่มีการจ้างงานที่มากขึ้นก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของราคาที่สูงขึ้น และที่สุดก็คือเป็นเรื่องของเงินเฟ้อเช่นกรณีที่เราเห็นจากค่าอาหารและสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนี่แหละครับสถานีโทรทัศน์ CNN รายงานนะครับบอกว่าความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจที่คนอเมริกันต้องรับณเวลานี้ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆกันเลยนะครับราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับอันนี้แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากสงครามนี่แหละครับอาหารก็แพงขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับในขณะที่ต้นทุนการซื้อบ้านอันนี้ก็แพงขึ้นเช่นเดียวกันตอนนี้อัตราดอกเบี้ยจำนองนะครับสูงกว่า 5% ไปแล้ว ทางด้านของ Scott Hoyt ซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโส Moody's Analytics บอกว่าปัจจุบันครับอเมริกันบางคนเนี่ยเริ่มลดค่าใช้จ่ายหันมาเก็บออมมากขึ้นถึงแม้ว่าเงินเดือนเยอะขึ้นครับแต่การปรับขึ้นเนี่ยมันตามหลังเงินเฟ้อนี่แหละครับรายงานระบุว่าค่าแรงโดยเฉลี่ยต่อชั่วโมงของคนทำงาน full time เนี่ยเพิ่มขึ้น 1.7 ดอลลาร์นะครับต่อชั่วโมงเนี่ยในเดือนเมษายนอันนี้เทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้ามีความหมายว่าคนที่ทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จะได้เงินเพิ่มขึ้น68 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือได้ว่าสูงที่สุดเลยนะครับนับตั้งแต่ธนาคารกลางสหรัฐเขาได้มีการเริ่มจดบันทึกในปี 1997 พนักงาน full time พวกนี้ครับจะมีนะครับรายได้เพิ่มขึ้น 6.2% เทียบกันกับเดือนเมษายนปีที่แล้ว นะครับทำให้ในช่วง 1 ปีมีการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ 3,536 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็แน่นอนเงินขึ้นนะครับแต่ว่ามันตามไม่ทันเงินเฟ้อมันสูงเท่าไหร่มันก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเงินในกระเป๋าสักเท่าไหร่ไปดูราคาน้ำมันของสหรัฐกันบ้างนะครับสยองเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เริ่มบอกว่าอยู่ที่4แล้ว4นี้ก็น่าตกใจนะครับ4เหรียญต่อ1แกลลอนนะฮะปรากฏว่าณเวลานี้ทะยานนะครับแต่ละรัฐเขาราคาไม่เท่ากันแต่เอามาหารเฉลี่ยตอนนี้ 4.87 เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ 3.05 ดอลลาร์ต่อแกลลอน Moody Analytics คำนวณนะครับว่าการเพิ่มขึ้นอัตราต่อปีที่ 1.81 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1แกลลอนเนี่ยส่งผลให้ค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนเกี่ยวกับน้ำมันเพิ่มขึ้น 1,551 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับอัตราดอกเบี้ยบ้านคือ mortgage นะครับที่เพิ่มขึ้น 5% ก็มีความหมายคนซื้อบ้านนะครับที่ราคา 75,500 ดอลลาร์ด้วยการวางเงินดาวน์ 20% ขอกู้ยืมเงินไปด้วย จะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 4,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีประมาณสัก 140,000 บาทต่อปี และจ่ายดอกเบี้ยสะสมเพิ่มอีกนะครับ 130,000 กว่าดอลลาร์ตลอดอายุของการกู้เงินก็คือเพิ่มขึ้นประมาณสัก 4-5 ล้านบาทนะครับตลอดช่วงเวลาของสัญญา mortgage นี้ โดยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้การซื้อบ้านที่สูงขึ้นครับทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยชะลอตัว บางคนกำลังจะซื้อบ้านบอกชะลอไว้ก่อน รอหลังจากนี้ตอนนี้ไม่ไหวแน่ๆนะครับส่วนการจับจ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ถือว่าราคาแพงขึ้นมากนะครับโดยนะครับ IRI ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีการประมวลข้อมูลนะครับบอกว่าข้อมูลจากร้านค้า 66,000 ร้านทั่วประเทศเลยนะครับราคาไข่ก็ดีราคาเนื้อบด minced beef minced pork แอปเปิลเครื่องดื่มน้ำอัดลมต่างๆนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นอัตราที่ double digit คือเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 10% ไปแล้ว ผู้ซื้อเกือบทั้งหมดเลยที่เข้าร่วมการสำรวจของ IRI ในเดือนพฤษภาคมบอกว่ากังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อโดยเฉพาะของอาหาร 3 ใน 4 บอกว่ากำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการจับจ่ายนะครับครึ่งหนึ่งกำลังมองหาสินค้าโปรโมชั่นนี่แหละครับแล้วก็มากกว่า1 ใน 3 กำลังลดค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นอีก 25% การสำรวจหันมาเลือกใช้สินค้าที่มีราคาถูกกว่าโจนาปาร์เกอร์บอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยลดผลกระทบของเงินเฟ้อและการใช้จ่ายประจำปีที่เพิ่มขึ้น300กับ4ดอลลาร์สหรัฐนะครับเท่ากับการเพิ่มขึ้น 4.1% ซึ่งน้อยกว่าการขึ้นราคาสินค้าโปรดของนักช็อปทั้งหลายราย ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าณเวลานี้สถานการณ์สหรัฐถือว่าหนักหน่วงพอสมควร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามาตรการที่เฟดใช้ซึ่งหลายคนบอกว่า behind the curve นี้เนี่ยจะสามารถที่จะพอสกัดได้มากน้อยขนาดไหน และจะมีอะไรเป็นตัวช่วยให้สถานการณ์เศรษฐกิจนั้นดีขึ้นไปกว่านี้ด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก TheStandardWealth กันนะครับ